ในชุดที่สองนะครับโดยผู้รับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่วัดพระธาตุพนมแล้วก็จะเวียนรอบองค์พระธาตุ ตอนนี้ องค์พระอุปคุตได้เคลื่อนมาถึงบริเวณ พระวิหารหอพระแก้วนะครับผู้ที่จะรับองค์พระอุปคุตจากเสลี่ยง ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับได้ เข้ารับองค์พระอุปคุตครับองค์ที่สองครับองค์ประธาน นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมผู้เป็นประธาน ก็กำลัง อาราธนาองค์พระอุปคุตนะครับจากเสลี่ยงเพื่อที่จะขึ้นประดิษฐานบนพระวิหารพระแก้วคณะญาติโยมทุกท่านสาธุการพร้อมกันสาธุสาธุสาธุครับขอเจริญพรท่านผู้ว่าครับ ได้ อัญเชิญองค์พระอุปคุตขึ้นประดิษฐานบนโต๊ะหมู่ นะครับขึ้นประดิษฐานบนโต๊ะหมู่บูชาครับ ครับ หัวหน้าส่วนก็ขอเจริญพรนะครับได้ขึ้นบนพระวิหารหลวงพ่อแก้ว เพื่อรอความพร้อมในการประกอบพิธีต่อไปนะครับ ซึ่งองค์พระอุปคุตที่อาราธนานะครับก็จะประดิษฐาน บนพระวิหารหอพระแก้วบนโต๊ะหมู่บูชา นะครับบนโต๊ะหมู่บูชา ท่านใดที่ขึ้นมาข้างบนก็ นั่งลงได้เลยเด้อตามสะดวกนะครับนั่งลงตามสะดวกนะครับเพราะว่าเมื่อพร้อมแล้วจะเข้าสู่ลำดับพิธีนะครับ
คำกล่าวถวายข้าพุทธภาพ พิธีเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน แล้วก็กล่าวตามคำที่ข้าพเจ้าจะกล่าวนำนะครับ ตั้งนะโมพร้อมจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
ประกาศเด้อญาติโยมท่านใดที่ ทำสร้อยคอหล่น มารับได้ที่ ประตูด้านหน้านะครับ ท่านใดที่ทำสร้อยคอทองคำหล่น นะครับ ที่ทำ สร้อยคอทองคำหล่นนะครับมารับได้ที่แผงพระแก้ว นะครับแผงพระแก้วตรงที่พระครูประกาศอยู่นี้ครับ ญาติโยมท่านใดที่ทำสร้อยคอทองคำหล่น ก็เชิญชวนมารับได้ครับ ที่ รับพระพุทธถามว่าเป็นสร้อยน้ำหนักเท่าไหร่แบบไหนองค์พระอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำสร้อยคอทองคำหล่นก็มาแจ้งได้นะครับ ครับตอนนี้ขบวน นะครับของมหาวิทยาลัยสารคาม นะครับโดยคณะกลองยาวศรีอีสาน ก็จะมีการแสดงที่บริเวณหน้าวัด คณะกลองยาวศรีอีสานนี้ถือว่าเป็นคณะกลองยาวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับคณะกลองยาวศรีอีสานของมหาวิทยาลัยสารคาม ดังนั้นแล้ว ท่านใดที่จะชมก็ขอเชิญด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับขบวนของ ตอนนี้นะครับขบวนของ
มืด
มหาวิทยาลัย
กล้องบ่แจ้งไป ออกไปนอกเนาะ ว่าเสร็จแล้วแล้วเนาะแล้วพิธีแล้วเนาะแล้วพิธี สำหรับการแห่อุปคุตถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะ นี่เราก็สิได้ย่างออกจากเอ่อ จากวัด บริเวณพระธาตุเนาะ ออกมาทางนอกเนาะ ตลกเนาะ อืม คนก็หลายหลายเนาะขนาดเปิดมื้อแรกได้นี่นะ นี่ดารา
เส้นเคล็ดนิ้วล็อกได้
มีว่าใกล้รางวัลที่หนึ่ง
หัวเข่านะแม่กระดูกทับเส้นนิ้วล็อกตะคริวไหล่หลุด คอตกหมอนนะแม่คอมันเคล็ดกล้ามเนื้อมันตึง
เสียงโชคแล้วเนาะ
เอวยอกเอวเคล็ดนิ้วล็อกกล้ามเนื้อเคล็ดกระดูกทับเส้น มาเลยแม่มาลองดูนะฮะลองทาดู ถ้าดีแล้วค่อยมาซื้อนะแม่เพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับ เราทาเราเดินเราเล่นดูนะพอดี ไม่ร้อนนะหัวเข่านิ้วล็อก หาได้หลวงพ่อสวย ใช้ดีมากลองดมดูที่อยุธยามาปีละครั้ง ซื้อไปใช้นะไม่ขาดทุน
เป็นบริเวณในวัดเนาะ
กลางคืนนี้ลงขาย
หลาย
แต่คนหิวข้าว
คนก็หลายเนาะ เครื่องของก็หลายเนาะ ทุกคนเพิ่นก็หิวข้าวแหล้วเนาะ
เช่นเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ที่พาเรามากราบนมัสการองค์พระธาตุพนมของเราตั้งแต่เด็ก